ลำดวนขอแนะนำ Easycard ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูก ถ้าหากคุณต้องการเติมเกม Path of Exile 2 เพียงแค่คุณกดเข้าที่ Shop กดซื้อเหรียญ กดเลือก Payment Method แสดงวิธีการเพิ่มเติม กด Laser Go กรอกข้อมูลอีเมลสำหรับรับใบเสร็จ กดถัดไป หลังจากนั้นให้คัดลอกลิงก์แล้วส่งไปที่ Line @easycard หรือจะส่งไปทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้เช่นกัน และส่งลิงก์ URL ไปให้กับแอดมินเพื่อทำการดูแลต่อ และเติมเงินเข้ากับตัวเกมของคุณได้ในราคาถูกและปลอดภัย ก่อนอื่นเลยสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปแรกในปี 2025 เดี๋ยวลำดวนจะพาเพื่อนๆ มาดู build Lightning Arrow ที่ผมพัฒนามาจนสามารถฟาร์ม map tier 15 ได้แบบสบายๆ จาก build ก่อนหน้าที่เป็น build เริ่มต้น end game แต่ตอนนี้ได้มาถึงช่วงกลางเกมของช่วง end game แล้วครับ ส่วนในตัว build มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา let's go อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะเพื่อนๆดูก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือไอเทมที่ผมสวมใส่นะครับธนูผมได้เปลี่ยนจากคลิปก่อนหน้านิดหน่อยนะครับตรง mod เสริมผมต้องหาการโจมตีด้วยธนูจะยิงศรเพิ่มเติมอีกหนึ่งดอกนะครับตรงนี้ก็ช่วยเพิ่มให้การยิงของเราเนี่ยมีลูกศรออกมามากขึ้น และทำ damage ได้มากยิ่งขึ้น หาอาวุธที่เพิ่มความเสียหายกายภาพคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เสริมความเสียหายกายภาพที่เป็นตัวเลข เสริมความเสียหายน้ำแข็งที่เป็นตัวเลข ซึ่งการเสริมความเสียหายที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยจะช่วยทำให้ monster ติดสถานะแช่แข็งหรือว่า frozen ได้ไวยิ่งขึ้น ยิ่งมันติดเร็วขึ้น การระเบิดจากน้ำแข็งก็จะยิ่งทำงานได้ดียิ่งขึ้น เมื่อมอนระเบิดจากน้ำแข็งเราก็จะได้สถานะต่างๆ อย่างเช่นเสริม damage 35%เป็นน้ำแข็ง สารน้ำแข็งก็ทำงานได้เร็วยิ่งขึ้น mod ด้านล่างที่อยากได้จริงๆ ก็จะเป็น Attack Speed ติดมาสักหนึ่ง หรือว่าดูดความเสียหายกายภาพไปเป็น mana หรือว่าพลังชีวิต หรือว่าฆ่าแล้วได้ mana หรือว่าได้พลังชีวิต ก็แล้วแต่ว่าคุณมีแบบไหนก็ให้หามาใส่กันนะครับ ต่อมาคือซองธนู ซองธนู อันนี้ไม่ใช่ที่ผมตามหาสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากที่ผมตามหาจริงๆ จะเป็น mod เสริมช่วยเพิ่ม Attack Speed เสริมความเสียหายกายภาพคิดเป็นตัวเลข เสริมความเสียหายน้ำแข็งคิดเป็นตัวเลข เพิ่มความเร็ว projectile เพิ่มความเร็วในการโจมตี โจมตีดูด mana หรือว่าโจมตีดูดเลือด ถ้าจะให้ดีก็ควรมีทั้งสองอย่าง หรือไม่ก็บวกเลเวลของ projectile skill ก็ได้ครับ ต่อมาคือหมวก อันนี้เพิ่มอัตราหลบหลีกคิดเป็นตัวเลขแล้วก็เปอร์เซ็นต์ บวกพลังชีวิต บวกต้านทานธาตุ แล้วก็บวกของ rare แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใช่สายฟาร์ม ก็หาค่าต้านทานธาตุเพิ่มก็ได้ครับ ชุดเกราะก็จะเป็นชุดตัวเดิมนะครับ เน้นไปที่พลังวิญญาณ พลังชีวิตสูงสุด อัตราหลบหลีกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวเลข ค่าต้านทานธาตุต่างๆ เข็มขัดผมจะหาอันที่เวลากดขวดยาแล้วมันจะเพิ่ม mana หรือว่าเลือดให้กับเราเลย 20%ทันที mod ด้านล่างจะเน้นไปที่พลังชีวิต mana สูงสุด แล้วก็ค่าต้านทานธาตุต่างๆ รองเท้าเคลื่อนที่ต้องมีครับ 25%อย่างน้อย อัตราหลบหลีกคิดเป็นตัวเลข พลังชีวิต พลัง mana หรือว่าค่าต้านทานธาตุอะไรพวกนี้ครับ ต่อมาถุงมือจะเป็นไอเทมที่เรียกได้เลยว่าราคาแพงที่สุดแล้วใน build นี้ เพราะว่าผมใช้ DY 5 เม็ดนะครับในการแลกมา ซึ่งเป็นถุงมือ unique ที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับสายฟ้าของเรา แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี ตามจำนวน DEX ส่วนสายฟ้าเพิ่มตามจำนวน INT ที่เรามีนะครับ ก็เป็นไอเทมที่พอใส่แล้วมี damage พุ่งพรวดเลยทีเดียว ส่วน rune ก็สามารถหาใส่ได้ตามสะดวกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกันธาตุหรือว่า การเพิ่มเปอร์เซ็นต์การหลบหลีก ก็อันนี้แล้วแต่เป็นเพื่อนเลยครับว่าจะปิดในส่วนไหนที่ขาดไป ต่อมาคือแหวนนะครับแหวน อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่ทั้ง2วงเลยก็คือจะมันเหมือนกันนะครับ ตัว mod เสริมให้หาคำว่าค่าคุณภาพสูงสุด 50%เพื่อที่เราจะได้ตีบวกแหวนได้นะครับ ซึ่งการตีบวกแหวน อันนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเผื่อมีคนไม่รู้การเพิ่มค่าคุณภาพของแหวนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ตัว catalyst นะครับซึ่งตัว catalyst ที่ผมแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำเป็นตัวน้ำแข็งนะครับซึ่งมันจะช่วยให้แหวนของเราเนี่ยเสริมค่าน้ำแข็งให้โจมตีแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งแหวน status ที่ผมจะเน้นเลยจริงๆเนี่ยจะมี 2 อย่างนะครับก็คือเสริมความเสียหายกายภาพคิดเป็นตัวเลข เสริมความเสียหายน้ำแข็งคิดเป็นตัวเลข ส่วน mod ด้านล่างให้หาค่าต้านทานธาตุหรือว่าหา status ที่ตัวเองต้องการนะครับ อย่างผมเนี่ยต้องการ INT ผมก็เพิ่ม INT เข้ามานะครับ ซึ่งทั้งสองวงจะเหมือนกันเลย แตกต่างกันที่ค่าต้านทานธาตุว่าขาดส่วนไหนอยู่ก็เอาธาตุนั้นๆ มาปิดมาเติมครับผม ต่อมาคือสร้อยครับสร้อยใช้สร้อยเดิมเลยคือบวกค่าวิญญาณใน mod เสริม บวกค่าวิญญาณใน mod หลัก เพิ่มค่าคุณสมบัติ ค่าต้านทานธาตุเพิ่มเลือดเพิ่ม mana อะไรก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่เป็นเพื่อนเลย ถ้าจะให้ดีก็มีติดในส่วนของบวก level projectile skill มาด้วยก็ดี และที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับนั่นก็คือการเจิมสร้อยครับทุกคน ซึ่งผมเนี่ยไปเจิม node ตัวนี้มาครับ Doom Slayer ที่จะช่วยเพิ่มให้ skill สารมีพื้นที่ส่งผลเพิ่มขึ้น 30%และ skill สารจะทำความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 30%อันนี้ก็จะช่วยให้การระเบิดเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ จากสถิติของช่อง LumdouN Gamezone ผู้ชมกว่า 91% เข้ามารับชม และยังไม่ได้กด Subscribe ลำดวน ก็บอกตามตรงเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยแอบไปร้องไห้ทั้งคืนสะอื้นยันเช้า ขนาดตื่นยังมีน้ำตา เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจับนิ้วยาวๆใหญ่ๆมาพาดปุ่ม Like ปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลำดวนด้วยนะครับ ต่อมาคือหิน skill นะครับทุกคน ศรสายฟ้าปัจจุบันผมเจาะรูให้ได้ 5 รูแล้ว แต่ถ้าเกิดใครมีไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เลือกหรือว่าลดสิ่งที่ตัวเองมีหรือไม่มีก็ได้ครับ หินก้อนแรกผมจะใช้เป็น Inspiration ครับ อันนี้จะช่วยลด mana ในการใช้งาน Cold Infusion อันนี้จะช่วยเสริมความเสียหายน้ำแข็งนะครับ ให้การโจมตีเนี่ยติดน้ำแข็งแล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งได้ง่ายขึ้น อันนี้เพิ่มความเร็วโจมตีครับ Martial Tempo Ice Bite เมื่อ skill ศรสายฟ้าทำการแช่แข็งต่อศัตรู ตัวเราจะได้รับความเสียหายไปเสริมเป็นน้ำแข็งเป็นเวลา 3 วินาที ซึ่งมันจะ combo กันกับตัว Cold Infusion ครับ ที่จะทำให้การโจมตีเนี่ยติดน้ำแข็งได้ง่ายมากขึ้น หรือไม่ถ้าหากว่าใครโจมตีและศัตรูไม่แข็งง่ายๆนะครับ ผมแนะนำให้เพิ่มตัวนี้เข้าไป Glaciation อันนี้จะช่วยเพิ่มค่าแช่แข็งให้กับ skill ศรสายฟ้า แต่ว่าก็ต้องลดทอนในส่วนของ damage ที่จะขาดหายไปด้วย ส่วนหินก้อนสุดท้ายนะครับเป็น Primal skill ที่เสริมสร้างความเสียหายอาวุธธาตุเพิ่มขึ้น 25%อันนี้ก็จะช่วยทำให้ skill ศรสายฟ้าของเราแรงขึ้นไปอีก ต่อมาคือ skill เสาล่อฟ้านะครับ หินเสริมแรกใช้เป็น Scatter Shot ครับ เพิ่ม projectile 2 ลูก แต่ลด damage ไป 20%ต่อมาคือ Haste นะครับ skill ที่เสริมมีความเสียหายกายภาพสูงสุด 30% Concentrate อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความเสียหายให้กับบริเวณ skill ของเรา แต่ว่าจะทำให้วง skill ของเราเนี่ยแคบลง Close Combat อันนี้ก็จะช่วยทำ damage ให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้ได้แรงขึ้น ต่อมาหิน skill ลูกแก้ววายุ skill ที่เสริมจะใช้เป็น Persistent ที่จะมีระยะเวลาการส่งผลของ skill เพิ่มขึ้น 50% skill ที่เสริมมีจำนวนจำกัดบวก 1 และมีระยะเวลาการส่งผลของ skill ลดลงอีก 50%ต่อมาหินเสริมสุดท้ายนะครับ Unleash อันนี้ก็จะช่วยทำให้ skill ของเราเนี่ยแรงยิ่งขึ้นไปอีก ต่อมา skill สารสายฟ้านะครับ อันนี้เป็น skill วิญญาณนะ หินเสริมใช้เป็น Innervate ครับนำความเสียหาย 35%ไปเป็นสายฟ้า เมื่อสังหารศัตรูที่ติดสถานะช็อตด้วย skill ที่เสริม Lightning Infusion อันนี้ก็นำความเสียหาย 25%ไปเสริมเป็นสายฟ้า Lightning Mastery ช่วยเพิ่มเลเวลให้กับ skill สายฟ้า 1 skill ไล่เมื่อช็อคหรือว่า Cast on Shock ใส่ตัว skill บอลสายฟ้าลงไป ซึ่ง skill บอลสายฟ้าจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเก็บค่าช็อคจนครบ 100%นะครับ skill ที่เสริมมีความเร็ว projectile ลดลง 30%ซึ่งจะช่วยให้บอลสายฟ้าของเราเนี่ยเดินทางได้ช้าลงและทำ damage ได้นานขึ้น Impetus ครับ skill ที่เสริมจะได้รับพลังงานเพิ่มขึ้น 40%ต่อมา skill สารน้ำแข็งครับ อันนี้ skill วิญญาณเหมือนกัน skill ที่เสริม Long Shot ครับ ยิ่งไกลยิ่งแรง Magnifield อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่ส่งผลให้กับ skill สารสายฟ้า มีพื้นที่กว้างขึ้น 40% Cold Mastery บวก skill น้ำแข็งไป 1 skill ไล่เมื่อแช่แข็งหรือว่า Cast on Freeze อันนี้จะใช้คู่กับคำแช่งก่อประจุนะครับ เพื่อที่ว่าเวลา monster freeze จากการโดน skill ศรสายฟ้ายิงเนี่ย จนครบ 100%มันจะไล่ตัวคำแช่งอัตโนมัตินะครับ เมื่อคำแช่งระเบิดก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งเพิ่มขึ้นอีก 50%นะครับจาก skill เสริมนี้ และสุดท้ายนะครับ Energy Retention อันนี้ก็จะมีโอกาสลด mana การใช้ให้กับ skill ของเรา ต่อมา skill ศรช็อตประสาท skill นี้ผมเอาไว้ยิงบอสอย่างเดียวเลยนะครับ ยิงเปิดบอสเพื่อที่ว่าจะทำให้บอสเนี่ยติดสถานะช็อตหรือว่าสถานะ stun จากไฟฟ้าได้ง่ายยิ่งขึ้น skill ที่เสริมสร้างสถานะพ่ายแพ้แก่สายฟ้า8วินาทีเมื่อสร้างสถานะช็อคต่อศัตรู skill ที่เสริมสร้างสถานะช็อตประสาทต่อศัตรูที่พร้อมช็อตประสาทเมื่อปะทะ skill ที่เสริมเจาะต้านทานสายฟ้า 30%และหิน skill สุดท้ายนะครับลมไล่ลำอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มอัตราการหลบหลีกให้กับเรา3 stack นะครับ skill ลมไล่ลำจะเป็น skill ติดตัวของเรานะครับ แล้วก็เป็นหิน skill วิญญาณ1 stage เนี่ยจะช่วยเพิ่มอัตราหลบหลีกให้กับเรา 19%นะครับ และสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง3 stage เมื่อโดนโจมตี stage ก็จะหายไป เสริม skill ด้วย skill Blind นะครับ skill ที่เสริมมีโอกาสสร้างสถานะตาบอดต่อศัตรู 100%เมื่อปะทะ Wind Wave trigger คลื่นลมเมื่อติดสถานะ stun ขณะที่ใช้ skill ที่เสริม ง่ายๆว่าช่วยป้องกันเราจากความตายได้ดีมากๆ ต่อมา skill tree ผมก็จะอัพไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ ก็คือเพิ่มความเร็ว projectile เพิ่มความเร็วโจมตี เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ เพิ่มอัตราหลบหลีก เพิ่มผลโบนัสจากซองธนูที่สวมใส่ 30%เพิ่มความเสียหาย 15%ต่อจำนวนสถานะเจ็บป่วยธาตุบนตัวศัตรู ซึ่งศัตรูมีโอกาสติดสถานะธาตุของเราได้2ธาตุนะครับ ก็คือไฟฟ้าและก็น้ำแข็ง รวมๆแล้วก็ประมาณ 30%นะครับจากตัว node นี้ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ เพิ่มอัตราหลบหลีก เพิ่มอัตราหลบหลีก เพิ่มความเสียหายธาตุด้วย skill โจมตี อันนี้เพิ่มโอกาสคริเมื่อศัตรูอยู่ไกล Jewel ผมจะเน้นไปที่การทำ damage ใส่ศัตรูที่เป็นประเภท rare นะครับ เพิ่มความเสียหาย projectile เพิ่มอัตราหลบหลีก เพิ่ม attack speed เพิ่มความเสียหายธนู เพิ่มความเสียหายธาตุ เพิ่มค่าแช่แข็ง หรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับธาตุไฟฟ้า แล้วก็ธาตุน้ำแข็งประมาณนี้ครับ ซึ่งผมก็ใช้เท่าที่หาได้แค่นี้ไปก่อน ตัว Jewel Unique ยังไม่มีให้ใช้ครับ แต่ถ้าเกิดมีผมคิดว่า damage ยังไปได้มากกว่านี้ เพิ่มความเร็วโจมตี 1%ต่อความแม่นยำ 250 อันนี้เพิ่มการสะสมค่าแช่แข็ง 35%ซึ่งตัว node ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ต่อมาคือ ลูกศรเจาะทะลุเป้าหมาย 1 ตัวนะครับ การเพิ่มและลดความเร็ว projectile ส่งผลต่อความเสียหายด้วยธนู อันนี้เพิ่มความเสียหายกับ skill สารน้ำแข็งแล้วก็สารไฟฟ้าของเรา Acrobatic อันนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถหลบหลีกการโจมตีได้ทุกชนิด แต่มันจะลดอัตราการหลบหลีกของเราลงไป 70%ซึ่งเราก็ต้องดันอัตราการหลบหลีกให้เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมากๆนะครับ ถ้าเกิดจะอัพตัวนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่อัพก็สามารถเล่นควบคู่ไปกับ Energy Shield ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่อัพตัวนี้มา เพิ่มอัตราหลบหลีก 30%เพิ่ม DEX เพิ่มอัตราหลบหลีก เพิ่ม DEX นะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีต่อจำนวน DEX 15 หน่วย 1%เพิ่มความเสียหายเจาะต้านทานน้ำแข็งแล้วก็สายฟ้า ซึ่งอันนี้จะตรงสายมากๆ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ เพิ่มความเร็ว projectile เพิ่มความเสียหาย projectile แล้วก็สุดท้ายนะครับ Doomsayer อันนี้จะเป็นการเจิมสร้อยมาแบบที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้ ต่อมาคือแนวทางการเล่นและก็ combo skill นะครับ ในการเคลียร์ map สามารถทำได้ง่ายมากๆ เพียงแค่คุณยิงสองสายฟ้าออกไป แล้วทำให้ศัตรูเนี่ยติดระเบิดให้ไวที่สุดแล้วก็แรงที่สุดนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเคลียร์พวกมันได้จากระยะไกล ส่วนพวก rare หรือว่าพวก magic ที่มันถึกขึ้นมาหน่อย เราก็สามารถใช้ในส่วนของเสาล่อฟ้า แล้วก็ลูกแก้ววายุช่วยทำ damage เพิ่มเติมได้ให้พวกมันเนี่ยตายได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเวลาเจอบอสหรือว่า monster ประเภท unique เนี่ยแนะนำให้ใช้ศรช็อตประสาทเปิดก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย combo เสาล่อฟ้ากับลูกแก้ววายุอีกทีหนึ่งซึ่ง combo นี้ก็จะช่วยทำให้ damage เนี่ยแรงยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ตัว monster เนี่ยติดสถานะช็อตประสาทได้ง่ายยิ่งขึ้น และก็จะทำ damage ได้รุนแรงมากๆนะครับ และที่สำคัญเราต้องคอยหลบพวก skill ต่างๆนะครับที่เรารู้ว่ามันสามารถทำให้เราตายได้ในการโจมตีเดียว เพราะว่าตัวเราเนี่ยเลือดน้อยนะครับ Energy Shield ก็ไม่มี ถ้าหากอัตราหลบหลีกไม่สามารถช่วยคุณได้ คุณก็ต้องหลบได้ด้วยตัวเองนะครับ พยายามฆ่าพวกมันก่อนที่พวกมันจะถึงตัวคุณ damage เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับสำหรับ build นี้ ถ้า damage ไม่เยอะพอศัตรูถึงตัวก็เท่ากับตายได้ครับ แล้วก็เรื่องของการกันธาตุเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะครับ อย่าให้ธาตุไหนมันมีค่ากันธาตุต่ำกว่า 60 เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยโดนธาตุนั้นๆตายได้ง่ายมากๆ ข้อดีของ build ที่ผมเล่นเลยก็คือ มันสามารถใช้ฟาร์ม map tier 15 ได้สบายๆ แต่ข้อเสียเลยก็คือ ในการต่อสู้กับบอส end game damage อาจจะไม่ได้หนักหน่วง ขนาดที่ว่าจะทำให้บอสตายได้ภายในเวลา 10 วินาที เนื่องจากธนูของผม มันก็ยังเบาอยู่ซองธนูก็ยังไม่ได้ดีมาก item unique ก็มีแค่ถุงมือ ส่วน Jewel ก็ยังไม่ถือว่าตรงสายที่สุดจากทั้งหมด 5 เม็ด ถ้าหากมี Jewel unique หรือว่า item unique มาช่วยเพิ่มเติมในส่วน damage ที่ขาดหายไป หรือว่าการเจาะรู skill ให้มี 5 รูเยอะมากขึ้น ก็จะช่วยดัน damage ได้ดีมากๆ แต่เท่าที่เห็นก็คือผมก็ยังไม่ได้ทำทั้งหมด หรือว่าหามาใส่ไม่ได้ทั้งหมด ก็อาจจะทำให้ damage เนี่ยไม่พอฆ่าบอสในช่วง end game แต่ในการฟาร์ม Tier 15 ผมบอกเลยนะครับว่าสบายมากๆ ยิงอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆ ได้นำไปเป็นแนวทางเพื่อปรับใช้กับสไตล์การเล่นของตัวเอง ไม่มากก็น้อย และถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ build นี้ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะได้เข้ามาถามลำดวนในเวลาที่ไลฟ์อยู่ได้เลย หรือจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์และตอบหมดทุกคน ส่วนตอนนี้ลำดวนก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ